ครับวันนี้ผมก็ได้ผ่านมาแถวหน้ามอนะครับ พอดีเห็นคนเยอะนะครับผมผ่านมาแถวน้ำตกห้วยแก้วนะครับ เพิ่งรู้ว่าวันนี้เขามีเทศกาลประเพณีการเดินขึ้นดอยสุเทพนะครับผมเพื่อสักการะครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วก็ใกล้กับวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้นะครับผม ก็มามีคนมาเดินขึ้นมอเยอะมากมีคนมาเดินขึ้นดอยสุเทพเยอะมากนะครับ เขาจะเริ่มเดินกันตั้งแต่ 3-4 โมงเย็นนะครับผมจนถึง 5 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มนะครับผม ผมก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตรงที่เขาสักการะครูบาศรีวิชัยนะครับผม แถวนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายลอตเตอรี่กันเยอะนะครับสำหรับใครที่จะมาเสี่ยงโชคก็ลองดูได้นะครับผม ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับสำหรับใครมาที่ตรงบริเวณพระพุทธรูปของครูบาศรีวิชัยก็สามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะได้นะครับผม วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากผมตอนแรกผมก็แปลกใจว่าเขามีงานอะไรกันนะครับ พอดีได้ไปถามแม่ค้าจึงรู้ว่าเขามีงานเดินขึ้นดอยสุเทพกันวันนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวอีก1วันนะครับผม เดือนนี้จะมีวันหยุดยาวเยอะนะครับ นี่ครับคนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมสำหรับเดือนพฤษภานะครับ ผมว่ารู้สึกว่าวันหยุดเยอะมาก 2-3 อาทิตย์นะครับ มีวันหยุดนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำก็แฮปปี้กันนะครับผมเพราะได้ใช้วันหยุดได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าชอบก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมนี่ครับใครมาสักการะเสร็จก็มาสามารถตีฆ้องตรงนี้ได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ตรงนี้มี2อันนะครับสำหรับฆ้องนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะกังวานครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับผมน่าจะไม่ตีนะครับผม คลิปนี้อาจจะมาสั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับแล้วนะครับผม เพราะว่าคนเยอะนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ